สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้สาวๆนะคะ จะไปส่งคะแนนให้กับพี่บัว จากคุณแม่ แม่ลีพี่บัวหรือหรือแม่ แม่ป๊อกเต
แม่ป๊อก
แม่ป๊อกนะคะ
ค่ะแม่ป๊อกค่ะ แม่ป๊อกค่ะ
<laughs> ผ่านทางบ้านสาวอุ้มนะคะ
ป๊อกค่ะ ป๊อกเจ็ดป๊อกแปดค่ะเออป๊อกเก้าค่ะ
จากคุณแม่ป๊อกหรือแม่ลีของพี่บัวนะคะ
ค่ะ
ให้สาวอุ้ม ไป ส่งคะแนนไปให้นะคะ โอ้ยมากับ มากับเอื่อย สาวอุ้มมากับเอื่อย ไล่ดอก คุณนายดอกค่ะ มันนี่มากับคุณนายดอก เออสาวตัว <laughs> สาวไล่ดอก โอ้ <laughs> คะแนนไปให้พี่บัวนะคะ เพื่อซื้อบัวเขียวตีสมทบ ซื้อบัวเขียว จากคุณแม่ป๊อกนะคะ
โอ้โหขี่ด้วยนะคะ ให้ได้ขี่ด้วยนะคะ
<laughs> ไปให้อุ้มขี้น้ำเนเด้อ <laughs> ถือดีถือดี เออถือไว้ ถือไว้สิไปหอดบ่นี่ สามสาวนะคะสาว สาวโกโกวา วันนี้มาด้วยชุดลายดอกนะคะ เน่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 
จะมาช่วยได้ลูก
<laughs> แม่เพิ่นไล่ดอกมาเลยค่ะ คุณนายดอกเออเออเออ
เก็บมาเก็บมา
เก็บมาเก็บมา <laughs> ไปแล้วนะคะหอดพี่บัวบ่น้อหอดพี่บัวเขียวบ่นี่
เก็บมามามาเก็บมา
มามา
เก็บมาเก็บมา
ไปไปแล้วแล้ว
เก็บ
ไป
เก็บมา
อุ้มบุญสิพาคุณแม่ไล่ดอกเอ้ยกระตา <laughs> สิหอดบ่เนาะพี่สิหอดบ้านพี่บัวบ่
มามา
เออเลิศแห้ง <laughs> มีคนอยู่บ้านบ่ สวยค่ะสวยโอ้ยโอ้ย <laughs> สิหอดบ่เนาะสิหอดพี่บัวบ่นี่เด้อลาละซะ
มามา มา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  ชุดปฏิเปียน
สาวโกโกวา อยากขึ้นรถด้วย ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เห็น ไปไปไปเข้าไปเข้าทางหน้าพุ่น เข้าหน้าบ้านเข้าหน้าบ้านเออเออเออ เออ เออเข้าไปน้ำปลาเหรอเจ้า กระตา อยากไปแห้งเอากระตากันกระตาที่หาย กระตาคะแนนที่หาย ของ โอ้ยสิหอดบ่น้อหอดพี่บัวบ่ เฮ้ย
มามามา โอ้ย เออถ้ามัน
มันหนุ่ยปุ๋ยบันเทิงศิลป์ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเจ้าเสียขาดแล้วนะ ไอ้ไปวะ นั่นต้มน้ำหนาถึงลูกสาวเบียดที่โต๊ะถนน ใส่งามกว่าลูกเด้อ งามโพดพ่อบักโม่บักแตง ไปไปไป เฮ้ย สาวอุ้มเบียดเลย เวลากล้วยตะโม่ เวลาที่รับผิดชอบกล้วยเขา
พ่อเสืออยู่ไหมคะ พ่อเสืออยู่ไหมคะ
สาวมาหาสาวมาหาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สาวสวย สาวสวย คุณแม่คุณแม่เอ้า เฮ้ย คุณแม่ แม่มอก
แม่ป๊อก
แม่ป๊อกติ คุณแม่ป๊อกให้คะแนนมาฝากมาซื้อ ซื้อหยังก็ซื้อบัวเขียวเพื่อนมา ผ่านทางบ้านอุ้มบุญ
เดี๋ยวลูกเอาเดี๋ยวให้พอแล้ว
โอ้ยลูกข่อยคือบอกง่ายแท้
เดี๋ยวพอ
โอ้
เดี๋ยวมาเลย
โอ้ ไอ้จีแล้วเหรอ คุณแม่ยังนะครับ
คุณแม่แม่ป๊อกหรือแม่ลีน่ะนะแม่ลีบัวบานน่ะนะเพิ่นอันซื้ออ้อยน้ำเพิ่นก็เลยผ่านคะแนนมาทางบ้าน
ขอบคุณแม่ลีมาก
เออซอยซอยสมทบอันซื้อบัวเขียวบัวเขียวนี่เป็นผู้ใด
รถเด้
โอ้ข่อยบ่ฮู้เนาะเพิ่นว่าบัวเขียวบัวเขียวข่อยก็งงเลย
ซื้อบัวเขียว
เต้
อ้วนแห้งลูก อ้วนไม่นุ่มเลย นุ่มทีหลัง
เฮ้ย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 
แล้วลุงจะไหนแค่ฉันจะข้างไก่ได้แค่
ลุงจังไหนเอ่ยตัว
เอาเอื้อยเหรอ
ไม่ได้วิ่งสวยเลยนะมองข้างหลังสวยมาก
ไอ้ที่กูก็ว่าเจ้า
เสืออย่าเบิ่งทั้งหน้าเด้อเขียวหมดแล้ว
ไอ้กูก็ว่าเจ้าเลย เออ ซึ่งแสดงว่าถ้าเราใส่เราจะเข้ากับนะเออเลย
บัวบอกว่าบัวไม่รู้จะสอนใครดี
ไม่ตังค์ว่ะเขากูไม่เห็นยัง
พี่ตังสับสนจักอีหยัง
ขอบคุณแม่ลีนะครับ
ขอบคุณแม่ลี
ก็ใครอยากดูคลิประหว่างทางก็ไปดูได้นะครับผม
<laughs> มุนนุยปุยมะ
เข้าป่าด้วยหนึ่งรอบ
เออ
บอเพิ่นยันแม่เพิ่นเลิศกลัวเด้
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีหล่าเอ้ยไว้เนื้อไว้โตแน่อย่าไปเบียดพี่หลาย
ครับ
อย่าอย่าอันนั้นผู้บ่าวหลาย
อ๋อเฮ็ด เฮ็ดฉันได้ฉันไม่ได้ไก่เลย
อ๋อ
ล้มล้มแน่หอมบอพี่สาวหอมบอ สาวหอมบอ
อันนี้สาวลายดอกนะคะ มากับสาวอุ้มนะคะ
แล้วไปใส่ชุดโกโกวาไหมลูก
เอ้าจะได้คือใจง่ายเลย จะได้คือใจง่าย
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นละลุกขึ้น ลุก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 สิเสียเปรียบเขาลุกขึ้น อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุก เอ้ยลูกสาวข่อย ชุดสวยนะคะชุดสวยมาอ่อยพี่บัว
ทำไมบัวของไม่ขึ้นวะ ปกติบัวของขึ้น
บัวบอกว่าเห็นชุดโกโกวา เอาชุดพยาบาลได้ไหม เป็นโกโกวาทุกวันเลย
อะไรนะก็ขอบพระคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาเยี่ยมขอบคุณนะครับ
เจ๊อูดนะคะ
<laughs>
ขอบคุณแม่ค่ะนะคะ
ไป
อหย่างละห้อน
ต้นแน่นมาก
บัวตกลูก
เขียว เขียวหมดแล้ว พ่อน่ะเขียวหมด
แน่นแน่นมากเลยนะ
ไป
ตึงเปี้ยเลยอุ้มบุญเลย
ไปก่อนเด้อพี่บัว เดี๋ยวสาวอุ้มสิมาขี่พี่บัวนำพี่บัวเขียว ขอบคุณแม่ลีนะคะ แม่ลีบัวบาน
เหมือนลูกโป่งเดินได้
<laughs> ไปกลับบ้านเฮา <laughs> ความสวยนะคะ ระหว่างพ่อกับลูก ฮะอหยัง ไปไปไปเลย ไปเลย อุ้มบ่ไปดอก เออเออเออไปแล้วไปแล้วตังไปแล้ว ตังไปแล้วตังไปแล้ว โอ้ยน้ำคลองน้ำเพิ่นพังหมด <laughs> เอ้ยคลองน้ำเพิ่นพังหมดแล้วให้เร็วเร็วเร็ว สาวสวยนะคะ มาส่งคะแนนแม่ลีของพี่บัวนะคะ นั่นนั่นนั่นเสาเพิ่นสิหักแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไปบ่หอดบ้านดอกพี่น้องเอ้ย เอาเอาแล่นเลยตังแล่นแล่น ตังบ่ต้องจง ตัง ไปเลยไปเลยเออเออมาเด้อมาเด้อ โอม โอ้ย น้ำน้ำ <laughs> ท่อประปามาได้ ถอยถอย โอ้ย สาวคนงาม เออมาเด้อมาเด้อโอ้ยมากลับ โอ้ย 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 กลับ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 มาได้แล้วเด้อ โอ้ยแล่นน้ำ เออสร้างบ่กลับบ่กลับบ่อยากกลับอยากอยู่กับพี่บัวแล้ว <laughs> เล่น <laughs> พ่อได้เล่นคูบเอา โอ้ย ลูกคอย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะโอ้ย เข้าป่าไปแล้ว อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้สำนีก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญขอบคุณโครงการขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ